สวัสดีนะครับ สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม ครับ สวัสดียามเย็นๆนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบบ้านศรีนวลนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เขียวนะครับผม สับปะรดยังไม่มานะครับ วันนี้ อ่าพรุ่งนี้นะครับถึงจะมา เฮ้ยศรีนวลเป็นอะไร โอ้ เสียงมาแต่ไกลเลย ใครเอ่ย อู้ เพื่อนรักมาแล้วนะครับโอ้ดูดูดูวิ่งนะครับผม วิ่งไม่ดูหุ่นตัวเองเลยนะครับผม โอ้โหนะครับผม ก็ให้ภาพบรรยายบรรยากาศ โอ้นะครับผมคิดถึงกันมากเลยนะครับแม่ ก็ไม่ได้เจอกัน หลายวันนะครับผม เป็นเดือนเนาะ โอ้ยเพิ่ง ให้ภาพนะครับบรรยายนะครับผม ดูดูดูนะครับแม่แม่ โอ้ กอดกันกอดกันหอมกันหน่อยหอมกันทักทายกันหน่อยดูดูดู คิดถึงกันมาก เอาเอาเอาหอมกันหน่อยหอมกันหน่อย ครับภาพนี้ต้องขยายนะครับผม อ่าคิดถึงกันมากๆเลยดูดูนะครับผม ดูดูดู ครับนี่เลยครับคือความรักนะครับของอ่าน้องช้างนะครับผมอ่ามีความรักที่ ไม่ว่าจะ ห่างกันกี่วันนะครับผมอ่าด้วยความรักแล้วก็คิดถึงเนาะนะครับผมก็จะแสดงอาการนะครับอย่างนี้นะครับ เขารักกันนะครับผมเขาเป็นเพื่อนรักกัน อ่า วันนี้เพื่อนรักนะครับ กลับมาจากทัวร์นะครับผมแต่ศรีนวลไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้านนะครับผม ดูดู อ่าก็วัดดูนะครับผมความ โอ้ยคิดถึงเหลือเกินนะครับผมกอดไว้เลยนะครับผม กอดกันไว้กอดกันหน่อย ให้ดูภาพมุมกว้างเนาะนะครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับแม่ๆนะ คือ นี่นะครับผมภาพนี้ต้องขยายนะครับผม ความรักของสาวๆนะครับ น่าต้องใช้เวลานะครับแม่ๆเพราะว่า นานๆนะครับจะได้เจอกันทีนะครับผม เออ ผมก็ไม่รู้จะใช้คำไหนที่จะมาบรรยายเนาะก็ให้ภาพนะครับผมคุณ ช่วยบรรยายก็แล้วกันนะครับผม ดูดูด้านหลังนะครับวัดระหว่างนี่เจ๊หมื่นนะครับฝั่งซ้ายนะครับผม มาดูศรีนวลนะครับผม ศรีนวลฝั่งขวานะครับผม โอ้ย จุ๊บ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 กันหน่อยจุ๊บจุ๊บกันหน่อยดูดูดู นี่กอดขาแล้ว นี่นี่นี่ เป็นภาพที่ แม่คง เอ่อจดจำภาพนี้ได้เนาะนะครับ เจ๊หมื่นกอดขาแล้วก็ศรีนวลก็จะโอบด้านบนหัวนะครับผม ภาพนี้ก็ จะเห็นตลอดนะครับผม เพราะว่า สองสาวก็จะมีท่าประจำเนาะนะครับผมของเขานะครับ ฝั่งนี้มันจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ กอดขาไว้แล้วเจ๊หมื่นนะครับ เหมือนกับจะบอกว่าจะอย่าไปไหนนะอย่ามาอยู่ด้วยกันนะ กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับผม
ถ่ายมาบอก
ให้ภาพเป็นตัวบรรยายนะคุณแม่ ก็ ฟังเอานะครับแม่ๆว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผมผมก็ไม่รู้ บรรยาย เจ๊หมื่นยิ่งร้องกว่าเดิมอีก โอ้ คิดถึงมาก ร้องดัง ร้องดังนี้คือคิดถึงมากนะครับเหมือนกับว่าไม่เจอกันนานแล้วคิดถึงมากเลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยเหมือนเพลงเขาพูดเลยก็ร้องเลยนะครับผม โอ้โหเสียงดังมากนะครับทางนี้ เพราะว่า ไม่ได้เจอกันนานนะครับ โอ้ มีเสียงต่ำเสียงสูงนะครับหลายเสียง ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะครับผม ก็ทักทายถามข่าวเนาะนะว่าไปไหนมาไม่เจอตั้งนานนะครับผม จะกลับบ้านหรือเปล่าเนาะเจ๊หมื่นนะครับผม <laughs> ว่าตรงถ้าจะเอากลับเร็วๆคงกลับไม่ได้แน่นอนนะครับต้องอยู่ด้วยกันนานๆนะครับผม
รักมากแค่ไหนครับผมทุกท่าน เราต้อง ที่นี้ที่มาก
ไปไหนก็ไปด้วยกัน จุ๊บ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 โอ้ โอ้ หมดท้องแล้วมั้งศรีนวลนะครับผม ไปสองรอบแล้วนะครับผม
สาวรุ่นใหญ่ครับ
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ ความรักของสองสาวนะผมก็ ไม่มีคำอธิบายนะผม ให้ภาพ ให้ภาพและก็เสียงนะครับอธิบาย ด้วยเหตุการณ์
มาดูว่าเราจะกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเราไปตาม หน้าครับผม ว่าเราจะเอาคำหมื่นกลับบ้านตอนนี้ครับ วันนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ครับผม
ครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ